การปกิณกะแห่งธรรมะ วันนี้มาพบกั๋นเป๋นประจ๋ำทุกวัน ในเวลาเดียวกั๋นนี้ และก็ตางสถานีวิทยุแห่งนี้ วันนี้ก็เป๋นวันศีลเป๋นวันธรรมเน่อ เดือน 8 เหนือขึ้น 8 ค่ำวันนี้ ศีลหน้าก็จะเป๋นวันสำคัญวันนึ่ง ในตางพุทธศาสนา คือวันวิสาขบูชา ต๋ามความกึ๊ดและสำคัญทุกวัน วันใดก็เป๋นวันศีล วันไหนก็เป๋นวันธรรม ถ้าศีลธรรมนั้นบ่ขาด บ่ออกจากเฮาไป เถิงวันไหนจะเป๋นวันศีลวันธรรม แต่พฤติกรรมบ่มีธรรมมีศีล มันก็จะเป๋นวันศีลวันธรรมไปบ่ได้ เอาละ ต่อไปนี้เฮามาไหว้พระ แล้วก็ตั้งใจ๋ปากั๋นฮับข้อปฏิบัติคือข้อศีลได้ ณ บัดนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป๋นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบพระพุทธ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม พระธรรมเป๋นธรรมตี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมัง นะมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม กราบพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆัง นะมามิ ข้าพเจ้านมัสการพระสงฆ์ กราบพระสงฆ์ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทนาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ ยันดุนิมิตตังอวมังคลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปะคะโหตุสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ ยันตุนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะ โย จะมะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปะกะโห ตุ สุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตา สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญะเขตตัง โลกัสสาติ ยันตุนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะ โย จะมะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปะกะโห ตุ สุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ วิปัสสิสสะ นะมัตถุ จักขุมันตัสสะ สิริมะโต สิกขิสสะปิ นะมัตถุ สัพพะพุทธานุกัมปิโน เวสสะปุสสะ นะมัตถุ นะหาตะกัสสะ ตะปัสสิโน นะมัตถุ กะกุสันทัสสะ มารเสนะปะมัตถิโน โกนาคมนัสสะ นะมัตถุ พราหมณัสสะ บุสีมะโต กัสสปัสสะ นะมัตถุ วิปมุตตัสสะ สัพพะทิ อังคีรสัสสะ นะมัตถุ สักยะปุตตัสสะ สิริมะโต โย อิมัง ธัมมะเทเสสิ สัพพะทุกขาปะโนทะนัง เย จะปิ นิพพุตา โลเก ยะถาภูตัง วิปัสสิสุง เตสนา อภิสุณา มหันตา วีตสารทา หิตัง เทวมนุสสานัง ยัง นะมัสสันติ โคตมัง วิชชาจรณะสัมปันนัง มหันตัง วิตัสสารทัง วิชชาจรณะสัมปันนัง พุทธังวันโทมะโคตมันติ ยะโตหัง ภะคินี อริยยะชาติยาชาโต นะภิชานามิ สัญจิจจะ ปะนัง ชีวิตา วุโรเปตวา เตนะสัจเจนะ โสตถิเต โหตุ โสตถิ คัพภสสะ โพชฌังโค สติสังขาโต ธัมมานัง วิจโย ตถา วิริยัมปีติปัสสติ โพชฌังคาจะ ตถาปะเร สมาธุเปกขาโพชฌังคา สัตเตเต สัพพทักขิณา มุนินา สมทัคคตา ภาวิตา พหุลีกตา สังวัตตันติ อภิญญายะ นิพพานายะ จะ โพธิยา เอเตนะ สัจจวัจเจนะ โสตถิเต โหตุ สัพพทา เอกัสมิง สมะเยนะ โถ โมคคัลลานัญจะ กัสสปัง คิลาเน ทุกขิเต ติสวา โพชฌังเค สัตตะ เทสะยิ เตจะตัง อภินันทิตวา โรคามุจฉิงสุ ตังคะเน เอเตนะ สัจจวัจเจนะ โสตถิเต โหตุ สัพพทา เอกทา ธัมมราชาปิ เกลัญเยนะ ภิปีริโต จุณฑะเถเรนะ ตัญเยวะ พนาเปตวานะ สาทรัง สัมโมทิตวาจะ อาพาธา ตัมหาวุฑฒาสิ ฐานะโส เอเตนะ สัจจวัจเจนะ โสตถิเต โหตุ สัพพทา ปะหีนา เตจะ อาพาธา ติณณัมปิ มะเหสินัง มัคคาอัตตกิเลสวะ ปัตตานุปัตติธัมมตัง เอเตนะ สัจจวัจเจนะ โสตถิเต โหตุ สัพพทา ภวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสตถิ ภวันตุ เต ภวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสตถิ ภวันตุ เต ภวตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติภวันตุเต โดยบทพุทธานุภาพธัมมานุภาพสังฆานุภาพ บทสาธยายมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ โดยตั้งจิตอธิษฐาน ขอถวายเป็นพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ขอพระองค์ท่านนั้นได้ทรงหายจากอาการพระประชวร การเจ็บไข้ได้ป่วยของหายหายเป็นปกติดีดุจดั้งเดิม ขอพระองค์มีพระสุขภาพพลามัยอันแข็งแรง มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ได้120พระพรรษายิ่งยิ่งขึ้นไป ขอถวายพระพร กรมอุตุได้ประกาศบอกตักเตือนว่าระวัง ตั้งแต่ตะวามาจนถึงปัจจุบัน 24 ชั่วโมงนี้ ก็มีที่ไหนรายงานว่าฝนตกหนัก แล้วก็มีลมแรง แต่ว่าเรื่องฝนนั้นถ้าข้ามจังหวัดไป เมื่อตอนบ่ายประมาณ 3-4 โมงเนี่ย ที่อำเภอแม่ทาฝนตกหนัก บะบะบะ ตกเป็นแห่งตกเป็นที่ แต่ว่านี่ฉันเจ้าแล้วก็ไปบ้านสันปุเลย สืบจะตาแม่อุ้ย อายุสังขารก็มากพอสมควร ขอแม่อุ้ยอยู่เย็นเป็นสุขอยู่มั่นยืนยาวเน้อ จะอยู่กำจูพุทธศาสนาไปนานๆ เสร็จเรียบร้อยก็ฉันเพล แต่ว่านี่น้องชายชวนไปเอี่ยวดูตลาด แต่วงเล็บตุเจ้าเคยลงเนอะ เพราะว่าจะเป็นร้านไหนกาดไหนตุเจ้าจะนั่งอยู่ในรถ ตั้งเกิดมาหันก็เซเว่นยังไม่เคยเข้า บิ๊กซีโลตัส แมคโครเซ็นทรัล วันนี้ไม่เคยเข้าขี่รถไกลไปไกลมา นอกจากบางครั้งเอาเทปไปส่งขากลับน้องแวะซื้อของก็นั่งอยู่หน้ารถท่า เพราะเหตุใดญาติโยม ด้วยเหตุนึ่ง จะโละเข้าไป เฮาคนสังคมมันเนาะ เขาฮู้ เขาฮู้จัก เคยเจอเมื่ออันไปกาดต้นลำไย ตุ๊ลุงซื้อหยังเจ้า วันนั้นก็ไปเตศน์บ้านแม่กับเจ้าโลเนี่ย มันอยู่ติดอันดีกะ มีไปอู้บ้านบุญโดยแต่ ก็ไป น้องเปิ้นก็ลงไปซื้อเห็ดถอบซื้อของ ก็ได้ยินเปิ้นเถียงกั๋นเนาะ คนนึ่ง คนแง่วกะซื้อเห็ดถอบไปกิ๋นเถิง 300 ป๋าย สู้จิ๊นมาลาบบ่ได้ เอ๊ะ ก็หาขยากะ อีหรอ <laughs> หาขยากะ จิ๊นซื้อมากิ๋นมาลาบมาได้ก็ได้หรอก อันนี้มันเป๋นฤดูกาลนะ จะฟังแล้วใผผิดใผถูก ตัดสินเอาเองกั๋นเนอะ จากนั้นก็ปิ๊กวัดปิ๊กวา ค่ำมืดมาก็เตียวออกก๋ำลังก๋ายหน้อย อันนั้นก็ใส่ผ้าใส่หยังก็ไปวัดต้นงิ้ว วัดฉิมพีวัน ป้อออกแม่ออกญาติโยม ก็ไปนั่งเทศน์ ขอบใจ๋ต่อศรัทธาตี้ตั้งอกตั้งใจ๋ฟังเทศน์ สุสสูสัง ละภะเต ปุญญัง ก๋านตั้งใจ๋ฟังด้วยดีเนี่ย ได้บุญแน่ และได้ปัญญาโดยได้ความฮู้ตวย กำนั้นเตศน์จบ หื้อปอนก็กลับวัดหนองตอง แต่ว่านี่ต๋อนบ่ายก็ยังได้ไปรดน้ำศพของต้านมหาวิษณุ อดีตเจ้าอาวาสวัดเจ็ดริน สาธุเจ้าต๋นนี้เกยนิมนต์ไปเตศน์ในวัดหลายครั้ง เดี๋ยวเดือนจีปี๋ใหม่เข้าพรรษา พรรษาก็ปาญาติโยม มาสระเกล้าดำหัวมาคารวะ อยู่เป๋นประจ๋ำ ว่าไปเถิงก็รดน้ำแล้วก็รีบกลับ ป้อออกแม่ออกญาติโยมต้านผู้ฟังตังหลาย อันนี้เป๋นภารกิจ แต่ว่าอุณหภูมิก็ยังสูงอยู่ใน 39 องศา ปัจจุบันบ่าเดี่ยวนี้ก็ 18 องศา ท่านทั้งหลาย ชีวิตของคนเฮาเนี่ย อยู่ไปก็ผ่านไป ถ้าหากว่าบ่กึ๊ดจะเยียะจะทำหยังก็ผ่านไปโดยไร้ค่า หมายความว่าเกิดมาเปล่าก็จะปิ๊กไปเปล่า อาตมาขอฝากข้อคิดสะกิดใจ๋ อยู่ด้วยกั๋นนี้ คือมีจิตใจ๋อบอ้อมอารี คือมีปากวจีอันไพเราะ คือมีจิตใจ๋สงเคราะห์ชุมชน แล้วก็หื้อวางตนเสมอ ก็เรียกว่าเสมอต้นเสมอปลาย ก๋านอยู่กั๋นในสังคมนี้ ต้องมีความสงเคราะห์จ้วยเหลือซึ่งกั๋นและกั๋น แบ่งปันซึ่งกั๋นและกั๋น บ่ว่าจะเป๋นของกิ๋นของว่า ถ้าว่าแบ่งปันไปได้ก็แบ่งปันไป ต๋ามภาษาก็หื้อตาน ใส่ข้าวสาจังหัน ใส่บิณฑบาต หรือบ่อั้นก็จ้วยเหลือสังคม แป๋งอั้นสร้างนี้ โฮงยากา สะพานกา ตลอดจ๋นจ้วยตังวัดตังวา กึ๊ดสร้างห้างแป๋งเสนาสนะ เพราะก๋านตี้เฮานั้นมีจิตใจ๋อบอ้อมอารี จ้วยเปื้อนมนุษย์ตวยกั๋นเนี่ย มันจะเป๋นเสน่ห์ เป๋นสิ่งตี้มัดจิตมัดใจ๋ของคนทั่วไป และก๋านอู้ก๋านจ๋า ใจ๊ปิยวาจาอันอ่อนหวาน จะไปปากหวานก้นส้ม จะไปเท็จ จะไปจุ จะไปหลอกลวง จะไปมุสา บางต๋นบางองค์บางท่านบางคนมีบอกว่าบ่มี บ่มีดันว่ามี นี่เป๋นก๋านจุกั๋นหลอกกั๋น จะไปด่าคนนั้น จะไปว่าคนนี้ ปิดปากไว้เหีย พอได้ญาติโยมด่าไปเต้าใด ถ้ามันเกิดเรื่องใหญ่ก็เสียข้าวเสียของเสียชีวิต ก็เพราะปาก ปากดีเป๋นศรีแก่ตั๋ว ปากชั่วจะปาตั๋วเองมัวหมอง ถ้าปากจ๋างหองนั้น มันตึงมีใผคบค้าสมาคมตวยเน่อ ฉะนั้นญาติโยมปากนี่สำคัญยิ่ง สำคัญยิ่ง หน้าตี้มันก็นัก อู้ก็ดีอู้ กิ๋นก็ดีกิ๋น นั้นบาปบุญคุณโทษเกิดได้กับปากก็นัก อย่างระยะเนี้ยเป๋นระยะตี้ญาติโยมออกแอ่วหาเสียง ก็ต้องใจ๊ปิยวาจาเจรจาอันอ่อนหวาน แต่ว่าปากกับใจ๋ต้องตรงกั๋น ถ้าบ่ตรงกั๋นบิดเบี้ยวไปตางอื่น อันนี้บ่ละละ เปิ้นจะเกลียด เปิ้นจะจัง ปากมีสัจจะ อู้อย่างใดทำอย่างนั้น ระหว่างตี้ไปอู้ไปจ๋า สิ่งไหนตี้ยังบ่เกิดเตื้อ ก็อย่าไปอู้ไปจ๋า เวลาตี้เข้าไปเยียะก๋านเยียะงานแล้ว มันเยียะบ่ได้ก็จะเป๋นก๋านขี้จุกั๋น ฉะนั้นเรื่องวาจาไพเราะเพราะพริ้ง มันเป๋นมหาเสน่ห์ คนเฮาอยู่ด้วยกั๋นเนี่ย ตุ๊กข์ก็มี รวยก็มี เจ็บเป๋นเย็นอุ่นกาหยังกา เอาปอสงเคราะห์จ้วยเหลือกั๋นได้ก็จ้วยเหลือกั๋นไป น้ำท่วม ไฟไหม้ เกิดวาตภัยเนาะ ญาติโยมตังหลาย ภัยต่างๆ เหล่านั้นน่ะ มันเกิดขึ้น เฮาก็จ้วยกั๋นสงเคราะห์กั๋น เหมือนน้ำท่วมคราวตี้แล้ว ก็ได้สงเคราะห์ซึ่งกั๋นและกั๋น คนนั้นก็จ้วย คนนี้ก็จ้วย หันแล้วก็ดีอกดีใจ๋ อยู่ด้วยกั๋นจะไปอวดเก่ง จะไปอวดเบ่ง จะไปอวดฮู้ จะไปยกตั๋วข่มต้าน จะไปพ่านในเรื่องก๋านอู้ก๋านด่า ญาติโยมต้านผู้ฟังตังหลาย ต้องวางตั๋วเสมอตนอยู่ตลอด เป๋นกำนันก็คือเป๋นกำนัน ผู้ใหญ่บ้านก็ผู้ใหญ่บ้าน บางคนเฒ่าเกินล้ำไปอะเนาะ ได้เป๋นผู้ใหญ่บ้าน ได้เป๋นกำนัน แอ๊กท่า ตึงไปตี้ไหนนี่ตึงตักบ่ตอ เตื้อถามเนี่ยบ่ตัน เตื้อถามก็บ่ตอบ เพราะไปหลงในยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่ง สิ่งเหล่านี้มันเป๋นสิ่งตี้สมมุติ แต่เฮาได้เป๋นได้ทำงาน นั่นก็เป๋นบุญวาสนาของเฮา แต่ว่าอยู่ด้วยกั๋นต้องทำตั๋วเสมอตน เสมอต้น เสมอป๋าย บ่ถือยศ บ่ถือศักดิ์ บ่ถือตำแหน่ง อันนี้ก็จึงขอฝากกับญาติกับโยมต้านผู้ฟังตังหลายตวย ลองนำไปกึ๊ดพิจารณาเน่อ เอาละ วันนี้อู้จ๋าไปมาเวลาพอสมควร อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ปบกั๋นใหม่